ถ้าเราศึกษาธรรมะมาบ้างก็คงจะได้ยินนะ คำพูดที่ว่า ได้กับเสียเนี่ยเป็นของคู่กัน ไม่ว่าเราได้อะไรมาสุดท้ายก็เสียมันไปเช่นเดียวกันนะสรรเสริญกับนินทาก็เป็นของคู่กัน มีคนสรรเสริญมีคนชื่นชมก็มีคนนินทามีคนต่อว่าหรือบางทีก็ คนคนเดียวกันนั่นแหละนะที่วันหนึ่งสรรเสริญ วันต่อมาก็นินทา หรือว่าร้าย รักกับเลิกนะก็เป็นของคู่กัน พอรักกัน สักพักหรือไม่นานก็จืดจางแล้วก็เลิกกันไป สุขกับทุกข์ก็เช่นเดียวกันนะเป็นของคู่กัน คำว่าคู่กันเนี่ยก็ มีความหมายหลายอย่าง ความหมายอย่างนี้คือว่า พอมีสุขแล้ว ไม่ช้า ก็เร็วนะ ทุกข์ก็ตามมา เพราะว่า อะไรๆก็ไม่เที่ยงสุขก็ไม่เที่ยง เช่นเดียวกับ สิ่งที่เราได้มามันก็ไม่เที่ยง ความสรรเสริญชื่นชมก็ไม่เที่ยง ความรักความผูกพันก็ไม่เที่ยง อันนี้เราว่ามันเป็นไปตามหลักอนิจจัง สุขพอมันเสื่อมสลายไป ก็เกิดความรู้สึกทุกข์ตามมา แต่ว่า คำว่าสุขคู่กับทุกข์นี่มันบางทีมันก็ยังมีความหมายอีกอย่างนึงคือว่า ทุกข์ก่อนนะแล้วก็จึงสุข ทีหลังหรือสุขตามมา และความจริงในชีวิตของคนเราของโลกเนี่ยมันก็ ลองสังเกตดูมันก็จะ หนีไม่พ้นนะ สุขแล้วก็ทุกข์ หรือว่าทุกข์แล้วก็สุขนะ เช่นเดียวกับ สบายแล้วก็ลำบาก หรือว่าลำบาก แล้วจึงสบาย อันนี้ในชีวิตเนี่ยเราก็ดูได้นะ คนที่สุขก่อนหรือสบายก่อน บ่อยครั้งก็มักจะ เจอความทุกข์หรือความยากลำบากตามมา อย่างเช่นเด็กๆเนี่ยที่ ขี้เกียจเรียนหนังสือ นะเอาแต่เล่น เดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นกับคนอื่นนะเล่นเกมออนไลน์ มันสบายนะ ถึงเวลาทำการบ้านก็ไปลอกเขา ถึงเวลาสอบก็ไม่ต้องเตรียมตัวสอบนะก็ คอยใช้ วิธี ทุจริตในการสอบ เด็กที่ ทำแบบนี้ก็จะรู้สึกว่ามันสบาย หรือว่ามันสุขนะ แต่สุดท้ายเนี่ยก็ ต้องเจอความยากลำบาก เพราะว่าไม่มีวิชาความรู้ ก็เลย ประกอบอาชีพได้ ลำบาก พอไม่มีอาชีพที่มั่นคงหรืออาชีพที่ดีชีวิตมันก็ ลำบากยิ่งขึ้นตามมา เช่นเดียวกันนะ ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่เนี่ยถ้าหากว่า เอาแต่นั่งนั่งนอนนอน มันก็สบายนะ นั่งดูโทรทัศน์ทั้งวันหรือว่า นั่งก้ม เล่นโทรศัพท์ ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยมันก็สบาย จะเรียกว่าสุขก็ได้ แต่ว่า พอโตขึ้นนะ หรือว่าพอแก่ตัวลงสุขภาพก็แย่ เดี๋ยวนี้ก็เป็นที่รู้กันแล้วนะว่าการใช้ชีวิตแบบนั่งนั่งนอนนอนเนี่ย มันทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมากมาย โรคอ้วนโรคหัวใจโรคเบาหวาน แต่พอแก่ตัวก็อาจจะเป็นโรคความจำเสื่อม อันนี้เรียกว่า สุขก่อนแล้วจึงค่อยทุกข์ตามมา หรือว่าสบายก่อนแล้วจึงค่อยลำบาก เช่นเดียวกันนะคนที่เลือกสบายด้วยการกินอาหารตามใจปาก เห็นอะไรอยากกินก็กิน ไม่ว่าจะเป็นหวานไม่ว่าจะมันเค็ม สบายก็จริงนะแต่ ก็ลงเอยด้วยความเจ็บความป่วยตามมา โรคหัวใจโรคเบาหวาน ไตวาย เดี๋ยวนี้ ก็เป็นกันแพร่หลายมาก คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ แล้วก็ เลือกที่จะ ดูแลลูกแบบ ตามใจฉัน บางทีไม่ค่อยมีเวลาให้กับลูกเท่าไหร่ เอาแต่เที่ยวสนุกสนาน หรือว่าอยู่กับโทรศัพท์มือถือ ถามว่าสบายไหมสบาย แต่สุดท้ายก็ลำบาก เพราะพอลูกโตขึ้นเป็นวัยรุ่น ก็สร้างปัญหากับพ่อแม่ อาจจะเก่งไม่ได้เกเรหรืออาจจะเป็น คนติดยา เพราะว่าไม่ได้รับความอบอุ่น ไม่ได้รับความรักจากพ่อแม่ เมื่อจะเกิดเรื่องร้าวฉานทะเลาะวิวาทเกิดความขัดแย้งกัน อย่างที่เห็นกันมากมายในเวลานี้นะพ่อแม่ลูก ไม่ถูกกัน ยิ่งพอลูกโตเป็นวัยรุ่นแล้วเนี่ย ความขัดแย้งก็รุนแรง อันนี้ มันเป็นเพราะอะไรนะก็เป็นเพราะว่าตอนที่พ่อแม่ตอนที่เขายังเด็กเนี่ย พ่อแม่ไม่ค่อยดูแลเขาเท่าไหร่ ไม่ยอมที่จะสละเวลาให้กับลูก เท่าที่ควร เช่นเดียวกันนะคนที่เลือกที่จะปล่อยใจ ไปตามสบาย ปล่อยใจฟุ้งปล่อยใจลอย มันก็สบายนะ ตามใจตามกิเลส แต่ว่าสุดท้ายก็ ไอ้จิตที่มัน ที่เราปล่อย ไปตามอิสระ ไม่ฝึกไม่ดูแลเลยเนี่ย มันก็กลับย้อนมาทำร้ายเจ้าของ ทำให้เป็นคนทุกข์ เป็นคนโกรธง่าย เป็นคนเจ้าอารมณ์ หรือว่าคิดวิตกกังวล เครียด ถ้าคนที่ไม่ ยอมที่จะให้เวลากับใจของตัว มันก็สบายในทีแรก เพราะว่า ไม่ต้องฝืนใจ ทำอะไรก็ปล่อยใจไปตามสบายสุดท้าย ใจนี่แหละนะที่มันหาเรื่องหาทุกข์มาใส่ตัว ทำให้ เต็มไปด้วยความทุกข์ อันนี้ก็ล้วนแล้วนะแต่เป็น สิ่งที่มันชี้เห็นว่าเนี่ย ถ้าสุขก่อนเนี่ยนะ มันก็จะทุกข์ตามมา ถ้าเลือกสบายก่อนนะก็จะเจอความลำบากในที่สุดแต่ถ้าว่าเรายอมทุกข์ก่อนนะ มันก็จะมีสุขตามมา หรือว่าคนที่ยอมลำบากก่อน ต่อมาก็จะสบาย คนที่ตั้งใจเรียนขยันเรียน นะ มีการบ้านก็พยายามทำ อดกลั้นไม่ไปเที่ยว ใครชวน ให้ไปเล่นก็ไม่ไปเพราะว่า ยังทำการบ้านไม่เสร็จ นะต้อง บางทีก็อดตาหลับขับนอนในการเตรียมตัวสอบ ถามว่าลำบากมันก็ลำบากนะ จะเรียกเป็นทุกข์ก็ได้นะแต่ว่า สุดท้ายก็สบายหรือเป็นสุขนะเพราะว่าพอมีความรู้มี วิชามันก็มีอาชีพ ที่มั่นคง ก็ทำให้ ความเป็นอยู่เนี่ย สะดวกสบายมากขึ้น อย่างที่มันมีคำเรียกว่าเนี่ยรักดีหามจั่วรักชั่วหามเสา รักดีเนี่ยนะมันก็ คือยอมลำบากก่อน เสร็จแล้วก็ ถึงเวลาก็หามจั่วนะจั่วมันเบา รักชั่วเนี่ยคือว่าไม่ไม่รักดีนั่นเองนะขี้เกียจไม่เอาใจใส่ในการเรียนก็ สุดท้ายก็หามเสานะ หรือคนที่ยอมนะ ยอมเหนื่อย แทนที่จะนั่งนั่งนอนนอนตื่นสาย ไปออกกำลังกาย วิ่งทุกเช้า ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะ บางทีก็อยากจะเลิกนะแต่ว่า เห็นประโยชน์ของมัน พอทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย จนกลายเป็นนิสัยกลายเป็นวิถีชีวิตเนี่ย สุดท้ายนะ ร่างกายแข็งแรง ไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บมารบกวน มีความกระปี้กระเป๋ามีกำลังวังชา ในขณะที่เพื่อนร่วมรุ่นนะเจ็บป่วย โรคเบาหวานโรคหัวใจ แต่ว่า ไอ้เรานี่กลับแข็งแรง เดินเหินสะดวกนี่ก็เรียกว่าสุขนะเรียกว่าสบาย ลำบากก่อนแล้วค่อยสบายทีหลังหรือว่ายอมทุกข์ก่อนแล้วค่อยมาสุขตามมา เช่นเดียวกันนะการกินอาหารนะกินอาหารเนี่ยบางทีก็ เลือกที่จะ คำนึงถึงคุณภาพของอาหารไม่ได้กินตามใจปาก มันก็อดกลั้นนะ อยากจะกินของหวาน อยากจะกิน พวกขนมเค้ก อยากจะกิน พวกเนื้อ ไม่ได้กินนิดหน่อยกินเยอะๆแต่ว่าก็อดกลั้นไม่กินตามใจปาก อาหารก็อาจจะไม่อร่อยนะ อันนี้ก็เรียกว่าลำบาก แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย ร่างกายก็แข็งแรง หรืออย่างน้อยๆเนี่ยก็เพราะไม่มีโรคไม่มีภัย เบาหวานโรคไตวายโรคหัวใจก็ไม่มารบกวนเท่าไหร่ เพื่อนร่วมรุ่นก็เจ็บป่วยกันไป แต่ตัวเองนี่ ก็ยังเดินเหินไปไหนมาไหนได้ อันนี้ก็เลยเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะ สุขที่ร่างกายมันแข็งแรง ซึ่งก็เกิดจากการลงทุนนะยอมลำบากก่อน เช่นเดียวกันนะพ่อแม่ที่ยอมให้เวลากับลูก นะ ไม่ใช่ว่าเอาแต่เที่ยว สนุกหรือเอาความสนุกสนาน หรือทำตามใจไม่รับผิดชอบกับครอบครัว ให้เวลากับลูก ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะ แต่ว่า พอเวลาผ่านไปนะ ก็เกิดครอบครัวที่อบอุ่นลูกโตเขาก็ มีความรักมีความผูกพันกับลูกกับพ่อแม่ ไม่ทำตัวสร้างปัญหาสร้างความปวดเสียนเวียนกายกับพ่อหรือแม่ เพราะว่า ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบเก่งไม่ได้เกเรไม่ได้เทเมาหรือว่าทำตามใจกิเลส รู้จักผิดชอบชั่วดีรับผิดชอบตัวเอง แล้วก็มีความเคารพรักพ่อแม่เนี่ย มันก็เป็นกลายเป็นความสุขนะ ที่เกิดจากการนะยอมลงทุน ตอนที่เขายังเล็กนะ เช่นเดียวกันนะคนที่ยอม สู้กับตัวเองมา ปฏิบัติธรรมให้เวลาการเจริญสติทำสมาธิภาวนา ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ใครๆก็ไปเที่ยวกันใครๆก็ใช้ชีวิตตามสบายแต่ว่าฉันนี่ต้องมานั่ง ปฏิบัติ ต้องเจอความเบื่อความเซ็ง เวลาเดินจงกรมเวลา เจริญสติ คนที่มาปฏิบัตินี่จะรู้เลยนะว่ามันไม่ใช่ง่ายเลย เวลามาปฏิบัติก็นึกถึงความสุขนึกถึงอาหารนึกถึงหนังนึกถึงเพลง แต่ก็อดกลั้นไม่ทำ ก็สู้กับตัวเองสู้กับกิเลส แต่ว่า พอปฏิบัตินะจนเข้าที่เข้าทางนะ จิตเนี่ยมันได้รับการฝึกอย่างดีมีสติ ช่วยกำกับมีความรู้สึกตัว เกิดปัญญาความเข้าใจเรื่องชีวิต เห็นความจริงของกายและใจ รู้เท่าทันความคิดรู้เท่าทันอารมณ์ มันก็พบความอิสระพบกับความสงบเย็น เจอปัญหาอะไรต่างๆก็ ไม่ทุกข์เจออะไรมากระทบก็ไม่กระเทือน ไม่จมอยู่ความเศร้าโศกเสียใจหรือความเครียด หรือถูกความโกรธเผาลน อันนี้ก็เลยเป็นความสุขนะ เป็นสุขที่เกิดจากการที่ยอมลำบาก นะ เสียแต่ทีแรก นี่เราเลือกได้นะว่า ในเมื่อสุขและทุกข์เป็นของคู่กันเนี่ยและส่วนใหญ่เนี่ยสุข มาก่อนทุกข์ เมื่อมีสุขก่อนทุกข์ก็จะตามมาหรือถ้าเราเลือกทุกข์ก่อน แล้วสุขก็จะตามมาทีหลัง แล้วถ้าเราดูนะ ถ้าเลือกสุขก่อนเนี่ย ถ้าเทียบถ้าเทียบเป็นเป็นคะแนนก็อาจจะ บวกสอง แต่ทุกข์ที่มันตามมาทีหลังนี่มันอาจจะลบสิบก็ได้นะ เช่น นั่งนั่งนอนนอนก็สบายมันก็ไม่สบายมันก็สบายอยู่มันก็ไม่มีความสุขมาก แต่พอร่างกายเจ็บป่วยเนี่ยนะ โรคหัวใจโรคมะเร็ง โรคเบาหวานโอ้มันทุกข์มากเลย บวกสองนะคือสุขแต่ว่าลงท้าย ทุกข์คือลบสิบเนี่ยมันไม่คุ้มกันเลย ในขณะที่ยอมลำบากก่อนนะ อาจจะลบสอง แต่ว่าพอสุขตามมานี่มันบวกสิบหรือบวกแปดมันคุ้มกับกันเยอะนะ คนที่ออกกำลังกายนะยอมเหนื่อยวันละ สิบนาทีครึ่งชั่วโมง แต่พอเข้าวัยกลางคนหรือแก่ชราเนี่ย มันก็ไม่ไม่ต้องไปเจอกับโรคภัยไข้เจ็บนานาชนิด นะที่ทำให้อยู่ยังลำบากบางทีนอนติดเตียงหรืออยู่แบบทุพพลภาพ ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็น เป็นโรคสโตรกหรือว่าหลอดเลือดสมองกลายเป็นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเพราะว่าไขมันอุดตันในเส้นเลือด หรือเส้นเลือดในสมองแตกเนี่ย โอ้มันเป็น ความทุกข์สาหัสเลยนะนอนติดเตียงเป็นสิบปียี่สิบปี สุขชั่วคราวแต่ทุกข์ยาวนาน สุขจากการที่กินอาหารอร่อยหรือว่านั่งนั่งนอนนอนนี่มันก็ แค่บวกสองแต่ว่าพอทุกข์เพราะ จนต้องเจ็บป่วยนอนติดเตียงเนี่ยหรือพิการอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ย มันลบสิบนะ บวกสองกับลบสิบนี่ยังไงก็ติดลบอยู่นั่นเอง ในขณะที่ยอมทุกข์นะ ออกกำลังกายเป็นประจำกินอาหาร นะถูกสุขลักษณะอาจจะลบสองแต่ว่า ผลได้เนี่ยคือไม่ทุกข์ไม่เจ็บไม่ป่วยนี่มันก็อาจจะบวกแปดบวกเก้านะ แล้วคนที่ เห็นการไกลฉลาดมีสติปัญญาเขาก็ยอมทุกข์ก่อนแล้วก็สุขทีหลัง ยอมลำบากก่อนแล้วก็ค่อยสบายทีหลัง เช่นเดียวกันปฏิบัติก็เหมือนกันนะ เรายอมเหนื่อย ยอม เบื่อยอมเซ็ง นะ ไม่ได้ไปสนุกสนานเหมือนคนอื่น พอมาภาวนามาเจริญสติทำสมาธิมาเดินจงกรมมาสร้างจังหวะ นะยอม ตัดใจไม่ไปเที่ยว นะไม่ไปเล่นโทรศัพท์นะไม่ไปกินของอร่อย แต่ว่า มันก็ได้ผลที่คุ้มค่านะเพราะว่า มันก็ทำให้ชีวิตมีความสงบเย็นมีความสุข เจอความผันผวนปรวนแปรในชีวิตอย่างไรมันก็ไม่ทุกข์มาก ในขณะคนที่ในขณะคนที่ปล่อยใจไปตามสบาย ไม่คิดที่จะฝึกฝนใจเลยถึงเวลาทุกข์นี่มันทุกข์สาหัสเหลือเกิน อกหักก็ทุกข์เศร้าโศกคนรักตายจากก็ กลัดกลุ้ม หรือว่างานการล้มเหลวก็เครียด บางคนก็ถึงกับฆ่าตัวตายนะเรียกว่าเอาตัวไม่รอดทั้งๆที่มีวิชาความรู้แล้วก็มีเงินเยอะ แต่จิตไม่ได้ฝึก จริงถ้าเราดูช่วงช่วงคนเรานี่ก็จะเห็นเลยนะ ก็คือมันสุขก่อนแล้วก็มันทุกข์ทีหลัง หรือสบายก่อนแล้วก็ลำบากทีหลัง นั่นคือเวลาเราเป็นเด็กวัยรุ่นเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ย ว่ามันสุขนะ แต่พอเริ่มเข้าสู่วัยกลางคนแล้ว เข้าสู่วัยชราเนี่ย มันทุกข์เลย ช่วงช่วงคนเราเนี่ยมันก็เริ่มต้นด้วยสุขก่อนแล้วก็ทุกข์ตามมา คือพอเข้าสู่วัยกลางคนพอเข้าสู่วัยชราเนี่ย ร่างกายก็เสื่อมสังขารมันก็เปราะบาง ที่เคยสุขเมื่อกลายเป็นทุกข์ที่เคยสบายก็กลายเป็นลำบาก แล้วของพวกนี้เนี่ยนะถ้าว่าเราไม่ฝึกจิตฝึกใจไว้เลยนะ ในขณะที่เราเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นวัยรุ่นหรือว่าอยู่ในวัยกลางคนเนี่ย พอเราแก่ชรา ก็จะเจอกับความเสื่อมของร่างกายความเจ็บความป่วยที่ สามารถจะสร้างความทุกข์ให้กับเราทั้งทุกข์กายและทุกข์ใจ แต่ถ้าฝึกใจไว้นะถ้าฝึกใจไว้รวมทั้งฝึกกายด้วยเนี่ยโอ้มันก็ช่วยบรรเทา ให้ความทุกข์เนี่ย ไม่ให้รุนแรง หรือถึงจะมีความทุกข์กาย ถึงขั้นเจ็บขั้นป่วยด้วยโรคร้ายนะแต่ว่าใจที่ฝึกไว้ดีก็ทำให้ ไม่ทุกข์ใจเท่าไหร่ อย่าไปหวังพึ่งเทคโนโลยีนะ เทคโนโลยีเนี่ย ทุกวันนี้เนี่ยมันก็ช่วยทำให้เรามีอายุยืนยาวขึ้น ในรอบร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ คนเรามีอายุยืนยาวหมายถึงค่าเฉลี่ยนะอายุค่าเฉลี่ยเพิ่มเป็นสองเท่า จากสามสิบห้าเป็นเจ็ดสิบหรือจากสี่สิบเป็นแปดสิบ แต่การที่คนเรามีชีวิตยืนยาวขึ้นเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าสุขสบายมากขึ้นนะ อย่างเขาพบว่าเนี่ยพออย่างที่ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องอะไรไม่ต้องดูอื่นไกลนะพอคนเรามีอายุอายุยืนยาวมากขึ้นเนี่ย มันเจออะไรบ้างนะเจอความเจ็บป่วยนานาชนิดเลย โรคหัวใจโรคมะเร็งไตวายและเดี๋ยวนี้โรคอัลไซเมอร์โรคความจำเสื่อม ความจำเสื่อมหรืออัลไซเมอร์เนี่ยมันกลายเป็นสาเหตุการตายอันดับสามของคนในโลกที่เรายุคพัฒนา อันดับแรกโรคหัวใจอันดับที่สองโรคมะเร็งอันดับที่สามโรคความจำเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ซึ่งพวกนี้ล้วนแต่เป็นโรคเรื้อรังกินระยะเวลาเป็น สิบถึงยี่สิบ ปี เทคโนโลยีทำให้คนเรามีชีวิตยืนยาวขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นเลย เพราะอายุยืนยาวก็จริงนะแต่ว่า มันเป็นชีวิตที่ยืนยาวเพราะด้วยยืนยาวขณะที่เต็มไปด้วยความเจ็บความป่วย อย่างที่เขา มีการคำนวณว่าเนี่ย เทคโนโลยีทำให้เรามีชีวิตยืนยาวขึ้น ถึงแม้ว่าจะเพิ่มขึ้นหนึ่งปีนะแต่ว่าในหนึ่งปีสิบสองเดือนเนี่ย แค่สิบเดือนเท่านั้นแหละนะที่มีสุขภาพดีคือสบาย อีกสองเดือนเนี่ยเจ็บป่วย มีชีวิตยืนยาวขึ้นแต่คุณภาพชีวิตไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่เพราะว่ามันเจอความเจ็บความป่วย นี่คือ สิ่งที่ เราได้จากเทคโนโลยี ก็เมื่อคนที่เป็นโรคร้ายและเทคโนโลยีทำให้ไม่ตาย แต่ก็ไม่ได้หาย ก็พังงาบพังงาบนะ อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เนี่ย ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ไม่มีเทคโนโลยีเนี่ยก็ตายไปแล้วแต่เทคโนโลยีทำให้ไม่ตาย แต่คุณภาพชีวิตก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะเพราะว่านอนติดเตียง นี่กับคนที่เป็นโรคร้ายนะ กับคนที่ไม่ใช่โรคร้ายแค่เป็นคนแก่ก็เหมือนกันอายุยืนยาวขึ้นแต่ว่าไม่ได้มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นเท่าไหร่เลย เพราะว่าเจอโรคร้ายนานาชนิด ไม่ใช่ไปหวังพึ่งเทคโนโลยีนะมันต้องหวังเอพึ่งต้องพึ่งใจของเรานี่แหละ ให้เราสามารถที่จะอยู่กับความทุกข์อยู่กับความผันผวนปรวนแปรได้ด้วยใจที่ไม่ทุกข์ ออกกำลังกายก็ดีแล้วนะกินอาหารที่ถูกสุขลักษณะก็ดีแล้ว แต่มันไม่พอนะมันต้องฝึกจิตฝึกใจด้วย ต้องยอมยอมเหนื่อยนะยอม ยอมเสียเวลายอมเจอความทุกข์ในวันนี้ ระหว่างที่เราภาวนาระหว่างที่เราปฏิบัติธรรม ยอมที่จะอดกลั้นไม่ไป เพลิดเพลินกับสิ่งเสพ เพื่อที่ เราจะได้รักษาใจไม่ให้ทุกข์หรือสามารถที่จะ ยกจิต ให้เหนือความทุกข์แล้วก็มีความสุข ในร่างกายที่ มันแก่ชรา หรือในยามที่ต้องเจอความผันผวนปรวนแปรในชีวิตถ้าเราศึกษา